สอนพระองค์สมเด็จพระสุ์ทรไม่ว่าสอนธรรมะเพื่อมรคผลก็ดีและประโยชน์ใดๆก็ดีสมเด็จพระจินสศรีหวังให้มีผลในชาตินี้ไม่ใช่ต้องการผลชาติหนา้าถ้าชาตินี้เราดีมีความสุขชาติหน้ามันก็มีความสุขเรื่องชาติหน้าหรือวันหน้าไม่มีความจําเป็นอย่าไปสนใจกับวันเวลาที่รวมมาแล้วแท้าการที่รวมมาแล้ว และอย่าไปสนใจกับวันเวลาและอาการที่มันยังไม่มาถึงจงสนใจกับเวลานี้ที่เรานั่งอยู่ที่กำลังมีความรู้สึกถ้ขาขณะนี้เราดีแล้วก็ไม่มีขณะไหนที่เราจะชัว่วเพราะจิตเรามีความรู้สึกอยู่ว่าขณะนี้อยู่ตลอดเวลาจิงจะขอท้าวตามที่เคยพูดหรือว่าอารมณ์ของเรานี่มีเฉพาะปัจจุบัน ไม่มีอรมณ์ดีตไม่มีอรมนาคตบ้านดีตมันล่วงมาแล้วเราดึงมาไม่ได้อาคตอานาคตมันอยู่ยังอยู่ไกลามาไม่ถึงเราทำอารมณ์ของเราเวลานี้ให้ดีแล้วก็ดีตลอดไม่มีคำไม่ชัว่ว